สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการขยายพันธุ์บัวดินโดยการผ่าหัวนะครับ เริ่มแรกเราได้หัวบัวดินแบบนี้นะครับ ก็ทำการตัดรากแล้วก็ตัดใบในส่วนด้านบนออกก่อนนะครับ โดยในวิธีนี้เราก็จะทำการแบ่งหัวบัวดินออกเป็นทั้งหมด แปด ส่วนนะครับ ซึ่งเราก็จะทำการแบ่งโดยเหลือบริเวณของฐานรากเอาไว้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้หัวบัวดินที่มีทั้งหมด แปด ส่วนในลักษณะนี้นะครับ สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการผ่าหัวบัวดินแบบแยกส่วนนะครับ แล้วก็ทำการตัดรากตัดใบเช่นเดิมครับ แต่เราจะทำการผ่าแยกส่วน โดยหนึ่งหัวก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนนะครับ ซึ่งผมจะทำการทดลองดูนะครับว่าการผ่าแบบแยกส่วน และก็การผ่าแบบไม่แยกส่วน วิธีไหนจะได้ปริมาณต้นที่เยอะกว่า แล้วก็ปริมาณการงอกอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเตรียมหัวบัวดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำไปเพาะปลูกในดิน ซึ่งดินที่เราใช้เพาะปลูกก็เป็นดินผสมปลูกทั่วๆไปที่มีขายตามท้องตลาดเลยนะครับ โดยการปลูกให้ใช้บริเวณส่วนรากนะครับ ปักลงไปในดิน ซึ่งข้อดีของการเพาะชำแบบนี้นะครับ ก็คือจะทำให้ได้ต้นบัวดินในปริมาณที่มาก โดยใช้หัวแค่เพียง หนึ่งถึงสอง หัวนะครับ สามารถขยายไปได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นเลยนะครับ สำหรับอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือการผ่าหัวบัวดินแบบไม่แยกส่วนนะครับ วิธีการปลูกก็เช่นเดียวกันครับ ใช้ดินผสมปลูกทั่วๆไปนะครับ แล้วก็นำหัวบัวดินปักบริเวณส่วนรากลงไปในดินนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามผลกันว่าวิธีไหนจะได้ผลเป็นยังไงนะครับ เมื่อทำการเพาะหัวบัวดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการฉีดน้ำให้ชุ่ม จากนั้นก็ให้นำไปวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไร และหลังจากนี้ค่อยมาติดตามผลกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร หลังจากที่เราทำการเพาะปลูกไปเป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ ก็จะมาดูกัน สังเกตได้ว่าในแต่ละหนึ่งหัวก็จะมีใบขึ้นมาประมาณ สอง คู่ มีความยาวประมาณ สอง เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรากนะครับ ซึ่งก็จะมีรากประมาณ ห้าถึงหก รากนะครับในแต่ละหน่อ สำหรับในส่วนที่ผ่าแบบแยกหัวนะครับ ก็จะมีใบขึ้นมาชิ้นละหนึ่งคู่ แต่ก็จะมีความยาวแค่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีรากแค่ประมาณสองรากต่อหนึ่งชิ้นนะครับ มาดูการเจริญเติบโตหลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า มีใบเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ ทั้งใบเล็กและก็ใบใหญ่ โดยสรุปจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็สรุปได้ว่าการผ่าแบบแยกหัวและไม่แยกหัวก็สามารถที่จะขยายพันธุ์บัวดินให้ได้จำนวนปริมาณมากๆนะครับ ทั้งสองแบบสามารถใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาดูตัวอย่างที่ผมได้ทำการเพาะไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ซึ่งเป็นวิธีการผ่าแบบไม่แยกหัวนะครับ ผ่านไปสักประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ อันนี้จำวันที่แน่นอนไม่ได้นะฮะ เราก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมี หัวเพิ่มเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ จากที่เป็นหนึ่งหัวเมื่อเราผ่าแยกไปเขาก็จะมีหัวเล็กๆเพิ่มขึ้นมา อาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เท่ากันนะครับ ก็คละเคล้ากันไป หัวเหล่านี้เราก็สามารถที่จะนำไปเพาะพันธุ์ต่อให้เป็นหัวที่ใหญ่แล้วก็แตกแขนงออกไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับวิธีการผ่าหัวนะครับ ก็เป็นวิธีที่สามารถที่จะทำได้ง่าย แล้วก็ขยายพันธุ์พืชตระกูลหัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัวดินหรืออะมาริลิสหรืออื่นๆนะครับ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่นำมาแชร์กันในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือมีไอเดียดีๆ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ